เด้อพี่น้อง
จัดเลยครับผม อ่า
<laughs> หลังมันเบิดเลย
ไม่เลยว่าเอา ครับ
ก่อนก่อนตอน
ยัง เอาเลยบ่อืม
อัพได้
ทำแม่มาหอดร้านอาหารญี่ปุ่นเลยตอนนี้เด้อ ร้านไซโคอันนี้ถือว่าครั้งแรกพี่น้องพายายหลอนมากินอาหารร้านอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องนะครับว่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็อยู่จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องอ่ามีโอกาสได้พายายหลอนมากินอาหารร้านอาหารญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตเนาะแม่เนาะบ่เคยได้กินพี่น้องมันอยู่ใกล้บ้านพี่น้องแถว
แม่น
อำเภอผมอยู่อำเภอเขมราฐแต่ว่าอันอันร้านนี้เป็นร้านพรีเมียมอยู่จังหวัดอำนาจอำเภอเมืองเนาะแม่เนาะเออก็เลยถือโอกาสมากินร้านอาหารญี่ปุ่นพี่น้องลองมาชิมมึงดูครั้งแรกเอาแบบจุกๆเลยแม่เนาะ
แม่น แม่นอำเภอเมือง แม่น
กินให้อิ่มไปเลยมื้อนี้ ร้าน ไซโคพี่น้องซื้อร้านนะครับไปะตามมาเลยพี่น้อง
เออ
ลองดูยายหลอนครั้งแรกในชีวิต อืมพาจะเรามานั่งของแอร์ นั่งแต่อัน ทงในตรงหน้าแล้วแม่เนาะ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือเป็นเย็นๆวะ <laughs> ยาย เย็นเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมร้านอาหารญี่ปุ่นไซโคยินดีต้อนรับนะครับผมอ่าครับผมจะแนะนำอาหารญี่ปุ่นมานี้ครับ
ครับผม
แม่นบ่เคยจักเทื่อบ่บ่เคยจักเทื่อ
ยายเคยมากินบ่ บ่เคย อ่าอยากให้เชฟเป็นคนแนะนำให้อีกทีนึง
แนะนำได้
นะครับมีอาหารอย่าง
ได้ครับผมอ่าครับ
เอาแบบจุกๆเลยนะครับเด้อ
ครับผมอ่า
เออ
อ่าครับเป็นเบิ่งเมนูกันนะครับเนาะตอนแรก
อ่ามาหนูเอา
ให้ให้แม่เบิ่งเมนูครับไอ้ของปองเบิ่งเมนูกันนะครับเนาะนี่ครับผม
มีสองร้อยกว่ารายการนะครับเนาะ
แม่นครับ
สองร้อยห้าสิบเจ็ดรายการพี่น้องก็หลายได้ไหมเนาะ
ครับผม
แม่นหลายแล้ว
โอ้สั่งกินยังเดี๋ยวเฮาบัดนี้
ครับผม
มันหลายๆเนาะ
ครับผม
เอาให้ให้เชฟคนนี้ก็เป็นคน
ครับมา
จัดมาให้แบบจุกๆนะครับเด้อ
มาได้ครับผม
อ่า มาแล้วบัดนี้อุ้ยบักหลายนึงบัดนี้อาหาร
<laughs> นี่ครับจุทางร้าน
มันอีหยังแน่ล่ะครับบัดนี้
นี่ <laughs> อันนี้จะเป็นปลาแซลมอนครับนี่ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน ครับ
ปลาแซลมอนญี่ปุ่นครับเป็นซีดีเท่าครับยี่ห้อตัวนี้ครับเป็นเครื่องโล่ครับตอนนี้เครื่องโล่
เป็นโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับหาโปรโมชั่น
โปรโมชั่นตอนนี้เป็นโปรโมชั่นทั้งร้านเท่าครับตอนนี้
โอ้โปรโมชั่นทั้งร้านครับ
จะเป็นห้าร้อยเก้าครับตอนนี้
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแบบจุกๆเลย
เครื่องโล่ครับ
โอ้
เครื่องโล่ห้าร้อยเก้าโล่หนึ่งพันห้าสิบบาทครับ
ครับ
หลายๆครับนี่ ถ้าบ่อิ่มก็นี่มาต่อครับกุ้ง ทอดเทมปุระครับ
อืมเทมปุระ
กุ้งชุบแป้งทอดเทมปุระ
เออได้ยินเคยได้ยินบ่แม่
กรอบๆ <laughs> กรอบๆตัวใหญ่ครับ ก็มาต่อมาครับอันนี้จะเป็นข้าวห่อสาหร่ายคลุกไข่กุ้งครับตัวนี้เป็นแคลิฟอร์เนียครับมันเขาเรียกแคลิฟอร์เนียครับ
โอ้
กับไข่กุ้งครับตัวนี้มาต่อ
โอ้เป็นตาแซ่บตัวนี้
ครับผม ข้าวหน้าชูชิครับข้าวมาแซลมอนเบิร์นไฟ ครับผม
อันน้ำดำยังครับน้ำดำนะ
ดำเป็นไข่ปลาคาเวียร์ครับผมไข่ปลาคาเวียร์ท็อปปิ้งครับ
โอ้ไข่ปลาคาเวียร์ครับ ครับ
หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับ
โอ้ตัวนี้
ต้มซีอิ๊วแซ่บๆครับตัวนี้
นี่แนวสดผมได้ไหม
ลองสดเบิ่งครับ
ครับ
อืม
เบิร์นหัวปลานิ่นแล้วครับ
อ่าบ่ครับ หัวปลาแซลมอนครับ
เออหัวปลาแซลมอน
หัวปลาแซลมอนใหญ่ อันนี้ต่อมาอีกครับผมมานี่เป็นของย่างนะครับนี่เป็นของย่าง เป็นไก่ย่างรวมครับ
อาหารอาหารบ้านเฮามาแล้วแม่ไก่ไก่
<laughs> ไก่รวมเป็นซอสญี่ปุ่นครับจะมีหนังไก่ปีกไก่ตับไก่หัวใจไก่ครับอันนี้รวมหรือเราแม่นครับหรือเราสั่งเป็นแยกก็ได้ครับ
อ๋อ ได้ ครับ
แต่แต่ผมมารวมดีกว่าครับนั่น แม่นครับ
ก้อยบ่ครับก้อยแซลมอนบ่ครับ
<laughs> ยำญี่ปุ่นยำยำปลาเอ้ยยำปลาแซลมอนครับ
โอ้ยำยำ
เรียกปลาแซลมอน
<laughs> เป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับจะเป็นสไตล์ไทยนะครับจะเป็นปลาแซลมอนครับ
สไตล์ไทยเออครับ
ครับผม รสชาติจะจัดๆนิดนึงครับเผ็ดครับ อันนี้ตอบรับดีครับตัวนี้ครับยำปลาแซลมอนลองชิมเบิ่งครับ
โอ้น้ำลายไหลเลยบัด
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
อืมบ่ถ้าบ่อิ่มแบบนี้ครับนี่
มาแล้วอาหารจานเดียวเออนี่
นี่ เป็นข้าวหน้าเลยครับอันนี้ถ้าบ่อิ่มเลยนี่ ข้าวหน้าหมูชุบแป้งทอดครับ
เขา ไก่ด้วยครับมันไก่
เป็นหมูครับผมหมูครับ
โอ้หมูหมูหมูชุบแป้งทอดครับ
ครับหมูชุบแป้งทอด จะเป็นบานนี้จะเป็นแกงกะหรี่ครับหรือคาเซ็กคาเล่ไหลครับเขาเอิ้น
อ๋อ
ไทยญี่ปุ่นครับ
นี่แหละแนวสิอุ่นท้องเฮาแม่เออ
นี่ครับตบท้ายกันเลยครับอันนี้
ตัวนี้ครับเนี่ย
อันนี้เป็นปลาเงินครับสลัดปลาเงินครับท่าน
สลัดปลาเงิน
ชิโร่สลัดครับอันนี้ปลาเงินกรอบๆครับเป็นซอสเพิ่นจะเป็นซอสมายองเนสครับปลาก็เป็นไข่กุ้งท็อปอีกครึ่งนึงครับ
อ๋อ ไข่กุ้ง
กินจะคลุกๆเข้ากันนะครับอันนี้แซ่บตัดเลี่ยนตัดหยังไงครับตัวนี้
ไข่กุ้งเลยบ่สีงาม
นี่ไข่กุ้ง
แม่นครับแม่ไข่กุ้งครับผม
เอาเคยกินบ่ใหญ่บ่เนี่ยเอา เอาน้ำลายไหลเนาะ
<laughs> ยำกรุบๆครับผม
กินกับวาซาบินะครับเนาะนี่วาซาบิเห็นบ่วาซาบิใส่
แม่นครับ สามีครับผม ใส่คำใหญ่ๆหน่อยครับ
โอ้ยยังก็
จุโลด
บ่แม่นยังก็ที่ว่าเขาเอิ้นยังก็
อันนี้ โซยุครับได้เลยครับผมอันนี้ด้วยครับผม
โซยุใส่โซยุนะครับเนาะเออ
ครับผมใส่โซยุไปเลยครับ
โอ้เอาก่อนเดือนก็ขอบคุณนะครับทั้งเชฟนะครับเพิ่นแนะนำแนะนำอาหารครบเซตเลยพี่น้องอันนี้
ครับผม ครับ
อันนี้ผมสั่งบ่เป็นแต่ว่าเพิ่นจัดมาให้แบบจุกๆเลยก็เลยบอกว่าอยากกินแบบอิ่มไปเลยให้ยายหลอนอิ่มไปเลยมื้อนี้นะครับเต็มที่เลยแม่เนาะ
ครับผม
กินบ่เบิดห่อกลับบ้านได้บ่ครับ
ได้ครับผมกินบ่เบิดห่อได้ครับผม
เอาเอาแบบจุกๆเลยก็ขอบคุณทั้งเชฟด้วยครับเด้อที่ให้คำแนะนำครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณทางร้าน
ยินดีครับผม
ไซโคนำนะครับเพิ่นจัดแบบจุกๆให้มันก็ถือว่าใกล้บ้านเฮานะครับคือว่าผมก็อยู่เขมราฐนี่ก็ระยะทางบ่ไกล
ครับผม ครับ ครับผม แม่นครับ
ก็เลยอยากพาแม่มากินครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้อ่า
ครับผม
เคยกินที่ทงไฮ่ทงหน้าหลายมากินในเมืองบ้างเนาะแม่เนาะเปิดหูเปิดตาในเมืองอ่ะขอขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับผมเอาแม่
<laughs> ครับผม ได้ครับผมครับผม
กินเลยแม่สิกินยังเฮาบัดนี้ เอาเดี๋ยวมีหยังสิถามเชฟแหละกินบ่เป็นด้วยกันแล้วทั้งนี้
ครับผม
นี่โซยุเนาะเพิ่นว่าโซยุ
บ่อิ่มสั่งเพิ่มได้เด้อครับผม
อู้หูบ่เยี่ยมไปแล้ว อ้าว อืม เดี๋ยวกินน้ำก่อน อันนี้อันนี้ใหญ่น้ำซุปเลยใหญ่เลยแป๊บน้ำซุปเลยนี่ แนวโบแคนแนวโบแคนนะนะ กินยังก่อนหรือเปล่าเนี่ย เอาตัวใหญ่ๆก่อนเลยแม่เอา กินได้อยู่ตรงเนาะยิบกินหลวดมาหอดแล้ว อ่ะกินได้กินได้
กินแนวสุกก่อน
สู้อยู่ฮะ กินตัวนี้ก่อนกินกินทุกอย่างเลยอยากให้กินทุกอย่างแหละ <laughs> ลองเบิ่ง เอาแบบจุกๆเลยบ่นี่ เบิ่งเบิ่ง โอ้ กินเลยแม่เด้อ กินตัวใดก่อนเนาะบัดนี้คือบ่ฮู้ครับบัดนี้เป็นสั้นๆเนาะบัดนี้ <laughs> เอามาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินกันเด้อ
จัดเลยครับผม อ่า
เอา อาหารญี่ปุ่นครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแซ่บของแท้เลยครับ
กินน้ำกันเด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้อง
อืม ลองอย่าหลอนด้วย อย่าจำแห้งเด้อ
อืม สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
เอ อ จำแห้งหลายเดียวอันมันบ่คืออันวาซาบิเนาะซื้อน้ำตลาดเด้
แม่นแม่น
เราซื้อน้ำตลาดมันแป้งมันหลาย
อืม
ใส่หลายก็คือเก่า
สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
อืม อืม
เอาตัวนี้ก่อนบ่
อย่าไปจำแห้งเด้อ คืนดังเนี่ย <laughs> เอา อืมนี่สุดยอดเลยเอาแม่ตัวนี้ลงลงมึงแม่ เอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวตักไอ้กุ้ง ยังเขาเอ่นว่ากุ้ง ทิปุระยังนี่แหละได้ยินเขาว่าประมาณนี้นะ ยังว่า เป็นนุ่นวะ เป็นตัวนี้ก็คักอะ คิดว่าเป็นแนวจิ้มมันแหละแม่ เอากินเลยแม่ลองดู กูละตัวสองตัว เฮ็ดกับบ่เป็นเอามือเอาเด้อ <laughs> เอามือเลยแม่
เอามือจิ้มเลย
เออ
สบายกว่าเนาะ
อืม
งาน เป็นจังได
อืม
อร่อยบ่
ลองเบิ่งแม่ลองเบิ่ง เป็นคือกินขิงเขาเนี่ย โอ้ใหญ่ เอาจุกๆแล้วแม่
มันก็สิอิ่มไปซะตัวสิละ
<laughs> มันหยังคัน อิ่มก็ห่อกลับบ้านได้ <laughs> อืม อืมอืม ลองด้วยวะเนี่ยอืมเนี่ย ทั้งหมดนี่จ้ะ ลองดูอืม อืม อันนี้ต้องจิ้มกับวาซาบิด้วยเนี่ย อืมจิ้มวาซาบิ นี่น้อง อืม
โอ้กูคือสมันหนัก
แจกปะแปะปะแปะอีแม่ <laughs> ยายหลอน
คือหอยมันหนักแล้ว
อืม อืมได้ ผมบ่ล้มปาก <laughs> ไม่ไหน นี่ตัวนี้เขาว่ามันใส่วิธีเบิร์นเบิร์นอันนี้ไข่ปลาไข่ปลาคาเวียร์ ผมก็พอจำได้อยู่
แตกปอแปะปอแปะ
อืมไข่ปลาคาเวียร์ก็ มึงเนอะผมเคยกินด้วยกัน
อืม
อืม ยัง ขึ้นขึ้นขึ้นดังวะ <laughs> ใหญ่ อืม มันนี่ก็แซ่บ อันนี้อีหยังมาเนี่ยไก่แม่ แม่แม่มึงดูไก่ดู มึงดูไก่ไก่ ไก่กรอบหนังไก่ด้วยนี่ หนังไก่มันใส่มันมีหยังบักนาววะอยู่นี่
บีบหน้าใช่
มันมีบักนาวกับกับเกลือป่ะนี่วะ อ๋อ มันใส่บ่เนาะเขาเจ้าว่างไว้ก็เอาอยู่นี่แหละวะเอา เบิ่งตัวนี้แหล้วใส่บักนาวเนาะ
กินกับว่าเป็นดอกเริ่มแรก
อืม เอา ลองเบิ่งพี่น้อง ใส่ละแม่ลองมึงเด้อ ชิมมันก่อน
อืม
อืม หนังไก่ อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อใหญ่ ใหญ่กินได้หลาย
จังได้ก็ใส่มือซะก่อนเถอะบ่ถึงใจ
อืม
เนาะ
อืม จับยัง
ก็กรอบดีใช่ปะ
กระดูกตัวเนี่ย โอ้หวานเนี่ยนะไปเนาะ อืม
อืมแซ่บ
อืม อันนี้ อันปลาเนี่ย หัวปลาแซลมอนเนี่ยบ่เคยกินมีแต่เคยกินแต่อัน ต้มปลานิ่นเนาะแม่เนาะเบิ่งกันนะ หัวปลาแซลมอน นี่เนาะหัวปลาแซลมอน ยายลองลองให้เบิดเลยเจ้า มาแบบจุกๆเลยพี่น้อง หวานขนาดเนาะ
อืม
หวานจังไง
นี่แต่เนี่ยแซ่บ
อืม
ๆผ่านเป็นทางเลย
อืม ยังยังมันกินเอาเข่าวะ เอาเข่าวะ
เอา
แกง แกงยังกันเนี่ย ได้ยินแต่ว่า แกงกะหรี่ยังคุณว่าแกงผัดกะหรี่คุณว่าไม่รู้ว่า
อืม
อ่าได้ ซิมเขานำ
ใส่อีใส่บ่ถนัดต้องใส่อีขวด
กินซิมทุกอย่างไหมเฮา
แซ่บของแก่เลยเนาะ
อืม แซ่บเนาะ อืมเบิดทุกอย่างหรอวะตัวนี้กินทุกไทย เอาแม่บัดนี้ กินเลยได้อบัดเด้อ ซิมทุกอย่างแล้ว อืม แบบจุกๆเลยพี่น้อง อืมให้ยายเป็นซิมตัวนี้ก่อนยายนั้นซิมดูเนี่ยเนี่ย ยังวะเนี่ยวะจำชื่อบ่ได้แต่ว่าปลาปลาเงินนี่แหละ สลัดเงินวะยังโมโหสลัดปลาเงินบ่ลองดู อืมไปเอาซิมดู รีบเอา น่ามันขีบเป็นตัวนี้ อันตอนมะเขือบ่แม่น
<laughs>
อืม
อืม
ไม่เลย
กรอบอยู่เลย
กรอบดีอืม หลายอย่างเลยเอาแบบจุกอีหลีมาเนี่ย กินเลยบ่เป็นหยัง แซลมอน มันดิบมันบ่เป็นหยังมันแซ่บมันแซ่บเนื้อแซ่บ บ่เคยได้มานั่งของแอร์ได้ไหมเนาะ กินแต่ ยังเกาะ กินในตรงไห้ตรงหน้าเนาะ
อ่า
ตับก่อยมาจ้ะ
ต้มหัวปลาหนูแซ่บบ่ อืม
แซ่บครับ
แซ่บเลย แซ่บของแซ่บ
โอ้หากกินเบิดหนีคือสิ ท้องแตกแท้เฮา
แม่นอยู่ ท้องแตกอีหลีเด้
อืม ใจร้อนเนี่ยมีประโยชน์ เช็ดหอมเนี่ย เนี่ยมีประโยชน์ อืม ลองดูนะ อืม ไหนมันเนี่ยนั่นละมีมีประโยชน์เลย มีประโยชน์ให้อิ่มท้อง นั่นแหละคือประโยชน์มัน
ไม่ประโยชน์ก็กินก็ไม่ประโยชน์ก็
อันนี้มันต้องใส่เข้าไปนะบ่ แม่เอา ก่อนใหญ่กันก่อนใหญ่
อืม
นี่นี่นี่เอาบ่บ่จิ้มไรดอกจิ้มน้อยหนึ่งจิ้มน้อยหนึ่ง
หลังมันเบิดเลย
เมื่อไรว่าเอา ครับ ปึ๊บโอ้ <laughs> ใหญ่หลอนกิน
ก่อนก่อนตอน
ยัง เอาเลยบ่อืม
อัพได้
อืม เอาขึ้นเลย
เป็นจังได
<laughs> ไงบ่
โอ้ยพอได้จำน้ำจิ้มแซลมอนก่อนน้ำจิ้มมันวาซาบิก่อนเนาะ จังจะได้เงินนะ
นี่นี่ ตัวไผ่ ตัวไผ่ อิ่มเลย ยันในห้องมาอยู่ กูกินว่ามันจะอิ่มไหมเนี่ย
ว่าขาดทุนเนาะคนเป็นเจ้าหอ
อืม อิ่มมาใช่อิ่ม
อิ่ม ใช่ปลายมันจะไปไปไป
อืมครับ ปลาเนี่ยแหละปลาเงินขึ้นเนี่ยจำมาเลย
ปลาเงินปลาทอง
อืม สลัดเงิน สลัดปลาเงินอืมอืม อิ่มแล้วไม่พอแล้ว
กินคำละอย่างค่ะ อิ่มมันหลาย
เนาะ อิ่มเนี่ย จุกอีกดีมัน
โอ้เต็มที่เป็นเต็มที่
เนาะ
เท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ก่อน
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตนะครับตีผ้าเนี่ยมีโอกาสได้พาแม่มามากินร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นร้านอาหารพรีเมียมพี่น้องไซโคนะครับอยู่อำเภอเมืองอ่าจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอยู่ใกล้ๆครับร้านแม็กแม็กซีดพี่น้องใกล้ๆกันเลยนะครับอยู่ฝั่งฝั่งเดียวกับปั๊มพี่ที่พี่น้องฝั่งนี้นะครับอาหารญี่ปุ่นเป็นร้านพรีเมียมพี่น้องโอ้แซ่บดีนะครับเด้อแซ่บของแท้นะครับอืม
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย
แบบ อืมแต่ว่ากินบ่เบิดก็อย่าว่ากันมากินครั้งแรกเป็นยังไง
แซ่บ
อืม
ทุกอย่างแซ่บแม่บ่เคยกินแม่ก็รู้จักว่ามันแซ่บ
ดีใจบ่วะเนี่ย
ดีใจ
อยากมาอีกบ่
อยากมา
เดี๋ยวเงินดอกจะมาเห็นบ่
เออมาอีกกันน่ะ
เงินหยังล่ะวะเนี่ย เงินเงินเงินหยังล่ะเงินเกี่ยวข้าวบ่ <laughs> เอากะคลิปนี้ครับกะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮองปรุงครับจะรอเฮ็ดคลิปที่ดีนะครับก็ขอบคุณทั้งร้านน้ำร้านไซโคนะครับวันนี้มันมาตั้งใจมาอยากมากินอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิสั่งหยังพี่น้องสั่งบ่เป็นยอมรับว่าบ่เคยเข้ามาอีหลีก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแต่ว่าแซ่บอีหลีนะเพิ่นจัด
เลี้ยงเต็มที่แม่นบ่
เพิ่นจัดให้แบบว่าสั่งมาให้แบบจุกๆอีหลีตอนนี้จุกแห้งพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาอันนี้ก่อนบ่ไหวแล้ว <laughs> อิ่มนะครับมาให้ยายหลอนเป็นคนไหนพ่อนพี่น้องดีกว่า
ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องให้โชคลาภร่ำรวยเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองต่อๆไปเทิงของเป็นเจ้าของเซฟนี่ล่ะพี่น้องให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้าไปในเจริญเจริญตลอดไปอ่ะซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
เอาคลิปนี้ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดตามคลิปนี้ผมยังไลค์พี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ